สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของไมค์นะครับ ก็ใครที่เพิ่งดู intro เมื่อกี้นะครับจะเห็นว่าใน intro ของเราเนี่ยมีพระเอกอยู่นะครับพระเอกคนนั้นก็คือนะครับเจ้า Saramonic Blink 500 ตอนนี้นะครับเป็นไมค์ wireless ตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาเลยนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับ ว่าทำไมผมต้องมีไมค์ wireless นะครับแล้วก็ทำไมผมถึงเลือกเจ้าตัวนี้นะครับเป็นไมค์ wireless ประจำตัวของผมใช่ไหม อ่ะนะครับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับหรือว่าไม่ได้รับการว่าจ้างจากใครทั้งสิ้นนะครับ ให้มาพูดข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆนะครับ ก็พูดจากการใช้งานเองแล้วก็จากความรู้สึกเองล้วนๆเลยนะครับนะครับก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะไมค์ wireless เนี่ยเป็นไมค์ตัวแรกเนี่ยที่ผมซื้อมานะครับ ก็ซึ่งจริงๆแล้วผมมีไมค์อยู่ประมาณ 3 ประเภทด้วยกันนะครับไมค์ตัวแรกคือไมค์คอนเดนเซอร์นะครับที่ผมตั้งโต๊ะอยู่นี้นะครับคือไมค์ Blue Yeti นะครับแล้วก็อีกไมค์หนึ่งจะเป็นไมค์ shotgun นะครับเอาไว้ติดหัวกล้องนะครับเอาไว้รับต่างๆนะครับ ซึ่งหมาผมก็กัดพังแล้วต้องไปหาซื้อใหม่อีกนะฮะแล้วก็อีกไมค์ประเภทนี้ก็คือเป็นไมค์ wireless ตัวนี้นี่เองเนี่ยแหละครับ ก็ข้อดีข้อเสียของแต่ไมค์แต่ละแบบเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าไมค์ที่ผมมีอยู่เนี่ยมันจำเป็นพอแล้วไม่จำเป็นต้องมีไมค์ wireless ก็ได้นะครับ แต่หลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าไมค์ wireless เนี่ยจำเป็นนะครับที่ต้องมีนะครับ ก็เลยตัดสินใจไปซื้อมานะครับ แต่ขอเท้าความนิดนึงกลับไปนิดนึงนะครับ ข้อดีนะครับของการมีไมค์แต่ละตัวเนี่ยแต่ดียังไงนะครับ อย่างไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับที่ผมมีนะครับ มันจะสามารถข้อดีของมันนะครับก็คือมันสามารถเลือกโหมดต่างๆนะครับ ในการรับเสียงได้นะครับ แล้วก็มันใช้งานง่ายๆง่ายมากเลยแค่ตั้งโต๊ะเสียบปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ผมใช้งานตั้งโต๊ะไว้ยาวๆเลยไม่ได้พกพาไปไหนนะครับ ก็หลักๆที่ผมใช้งานเจ้าไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการพูดนะครับ การพูดหน้ากล้องนะครับ การไลฟ์หรือการอัดเสียงต่างๆ voice over ต่างๆนะครับ ก็มันสามารถมีโหมดที่เป็น cardioid นะครับ ให้รับเสียงข้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็จะตัดเสียงรบกวนข้างๆข้างหลังออกไปอะไรอย่างนี้นะครับ โหมดก็จะเยอะแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันไปนะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือเวลาผมพูดอะไรเงี้ย ใช่ไหมผมหันซ้ายหันขวาไปหน้าไปหลังหรือว่าผมเคลื่อนที่เนี่ย เสียงมันจะไม่เท่ากันมันจะดังบ้างเบาบ้างแล้วเลเวลเสียงมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับนี่คือข้อเสียของมันนะ ก็โอเค เดี๋ยวไมค์ตัวต่อไปครับคือเป็นไมค์ shotgun นะครับหรือว่าไมค์ติดหัวกล้องนะครับก็จะเป็นไมค์ที่ผมใช้บ่อยที่สุดแล้วคือจะติดไว้หัวกล้องตลอดนะครับก็ไม่ว่าผมจะไปไหนผมจะติดไมค์หัวกล้องไว้ตลอดนะครับ ก็หลักคือเอาไว้อัด ambient นะครับอัดเสียงพูดคุยนะครับของคนต่างๆนะครับ ก็มันเป็นไมค์ติดหัวกล้องมาเลยนะว่างั้นเถอะเอาไว้แทนแก้งกล้องธรรมดานะครับ ก็คุณภาพของไมค์ติดกล้องนะครับ หรือว่าไมค์ที่มาจากกล้องเองเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ก็เลยติดกล้องไว้เลยนะครับ ก็เอาไว้อัดทั่วไปนะครับ ก็ข้อเสียก็เหมือนกันเลยครับ สมมุติว่าผมอัดคนพูดกันหรือว่าผมสัมภาษณ์อยู่เนี่ยแล้วคนที่เขาพูดเนี่ยเขาหันซ้ายหันขวานะครับ หรือว่าเขาเดินห่างจะออกไปนะครับเลเวลเสียงมันก็จะไม่เท่ากันมันข้อเสียมันจะเหมือนกันเลยนะครับ ผมก็เลยสุดท้ายเนี่ยจำเป็นก็คือรู้สึกว่าจำเป็นแล้วต้องมีไมค์ wireless นะครับ ก็เลย ศึกษาเรื่องไมค์ wireless นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ ผมก็ดูไมค์ wireless ไว้หลายตัวนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็เลือกเจ้าไมค์ Comica นะครับ Comica Boom XD นะครับ ก่อนที่ถึงงาน Zoom Fair นะครับผมตัดใจว่าเดี๋ยวผมจะไปซื้อในงานเลยเพราะว่ามีในงานก็มีโปรโมชั่นพอดีนะครับ ก็ ส่วนที่ผมตัดสินใจซื้อ Comica Boom XD นะครับ เพราะว่ามันแตกต่างจากรุ่นอื่นยังไงใช่ไหมครับ คือหนึ่งเลยเขาจะมาในรูปแบบของตัวส่ง 2 ตัวตัวรับ 1 ตัวก็คือไมค์2ตัวนะครับ ตัวไมค์2ตัวแล้วก็ตัวรับ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ในเซตก็จะมีไมค์ลาวาเลียอะไรให้ไมค์ด้วยนะครับ อย่างถ้า Saramonic Blink ตัวเก่าเนี่ยอาจจะไม่แถมมานะครับ หรือว่าโหลดไปโหลด Wireless Go ก็ไม่น่าจะแถมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ต้องซื้อแยกออกมาก็จะเสียเงินกันไปอีกใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เด็ดเลยครับของเขาเลยนะครับ ก็คือ Comica Boom XD เนี่ยจะสามารถเลือกโหมดได้นะครับโหมดของเสียงนะครับ จะเป็น mono หรือว่าสเตอริโอได้ ซึ่งตรงนี้ดีมากๆเลยผมชอบมากๆนะครับ ก็คือข้อดีของมันเนี่ยสมมติว่าเรา ไปถ่ายสัมภาษณ์คน2คนอยู่ใช่ไหมครับแล้วไมค์ของเราเนี่ยไม่ได้มีโหมดเป็นสเตอริโอมีแค่โหมด mono อย่างเดียว นะครับ เวลาคน2คนเขาพูดพร้อมกันเนี่ยเสียงของคน2คนเนี่ยมันจะรวมเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ เวลาเราตัดต่อหรือว่าเราแก้ไขเสียงเนี่ย เราจะไม่สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการจะเบาเสียงคนนั้น เพิ่มเสียงคนนี้หรือว่าปิดเสียงคนนั้นเนี่ยเราจะทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะเสียงมันรวมเป็นเสียงเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดไมค์บางตัวนะครับ อย่าง Comica เนี่ยมีโหมดสเตอริโอให้เราเลือกนะครับ แล้วก็เลือกเป็นโหมดสเตอริโอไปนะครับ แล้วเวลาคนเขาพูดเนี่ยสองคนเนี่ยมันจะแบ่งเสียงไหมเลยนะครับ คนนี้กับคนนั้นนะครับ ซึ่งเวลาเราจัดการเรื่องเสียงหรือว่าเราตัดต่อเราจะจัดการง่ายมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นเราต้องการจะเบาเสียงคนนั้นแล้วก็เบาได้ หรือว่าต้องการจะปิดไปเลยก็ปิดได้นะครับ ก็จะง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไมค์บางตัวที่ไม่มีโหมดสเตอริโอเนี่ยก็สามารถเอาไปต่อซูมนะครับ เพื่อให้มันมีโหมดสเตอริโอได้นะก็จะวุ่นวายขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ Comica ก็มีจบในตัวเดียวเลยก็โอเค ผมก็เลยตัดใจเลือก Comica นะครับ แต่ก่อนที่จะถึงวันงานเนี่ยไม่กี่วันนะครับ ก็มีข่าวเจ้าตัว Saramonic Blink 500 Pro ตัวนี้ออกมานะครับ ก็ มันก็เด่นมากๆเลยนะครับไม่เป็นตัวของใหม่ก็แน่นอนว่าต้องเด่นมากๆเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวกล่องชาร์จตัวนี้แหละครับ มันเป็นอะไรที่แบบโดดเด่นมากๆเลยนะครับ แตกต่างจากรุ่นอื่นๆในราคาเท่าๆกันในตลาดมากๆเลยนะครับ ก็คือกล่องชาร์จตัวนี้มันเด่นมากๆเลยนะครับ ซึ่ง ฟีเจอร์อื่นๆหรือว่าสเปคอื่นๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Comica นะครับ คือจะมีมันเหมือนกัน มีโหมดสเตอริโอเหมือนกันนะครับ มีไมค์ลาวาเลียอะไรแถมให้เหมือนกันนะครับ แต่ที่แตกต่างกันมากๆเลยคือกล่องชาร์จตัวนี้แหละครับ มันใช้งานง่ายๆมากๆเลย แล้วก็กล่องค่อนข้างสวยนะครับ สวยมากๆเลยนะ เปิดปิดง่ายๆนะครับ เนี่ย ซึ่งปกติแล้วไมค์ของมันเนี่ยก็ชาร์จได้ใช้งานได้ประมาณ 8 ชั่วโมงในการชาร์จนะครับ เต็มนะครับ แต่พอมีกล่องมาให้ด้วยเนี่ย ผมมั่นใจว่าพกไปกับกล่องด้วยเนี่ยก็คืออยู่ได้ทั้งวันนะครับเผื่อเกิน 1 วันผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดชาร์จเต็มกล่องเนี่ย มันจะชาร์จได้กี่รอบนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ลอง test นะครับ ก็คลิปนี้ไม่ใช่การรีวิวนะ ผมก็เลยยังไม่ได้ test อะไรให้ดูนะครับ ก็เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะมี 3 ช่องนะครับ เราแค่เอามาวางปุ๊บมันก็จะชาร์จอัตโนมัติเลยนะครับ ก็จะใช้งานง่ายมากๆเลย ผมก็เลยโอเค มีเหมือนสตูดิโอเหมือนกัน mono เหมือนกันนะครับ มีกล่องชาร์จมากกว่ารุ่นอื่นผมก็เลยตัดสินใจนะครับ อยากได้ตัวนี้มากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีขายใช่ไหม ผมก็เลยเอาละตัดสินใจยากแล้วทำไงดีนะครับ ก็เลยเดินไปคุยกับ zoomcamera เลยนะครับ ว่าเนี่ย ผมขอยืมเอามาลองหน่อยได้ไหมนะฮะเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของตัวผมเองนี่แหละนะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเขาไม่ได้จ้างผมอะไรให้มาพูดเกี่ยวกับไมค์ตัวนี้นะครับ เขาแค่ให้ผมมายืมใช้นะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของผมเองเพื่อว่าผมจะเอาไมค์ตัวไหนกันแน่นะครับ ผมก็เลยต้องขอบคุณ zoomcamera มากๆเลยนะครับ ที่เอามาให้ยืมนะครับ ก็หลังจากที่ได้ลองใช้แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า มันดีมากๆเลยนะครับ คือเรื่องของเสียงอะไรเนี่ยแน่นอน Saramonic เขาเสียงดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เคยใช้ตัวเก่ามาก็เสียงค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ก็เสียงดีมากๆเลย รับเสียงได้ไกลนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองว่าไกลขนาดไหนนะครับ ที่ผมได้ลองก็ประมาณ 3 เมตรนะห่างกันประมาณ 3 เมตรนะครับ ผมก็รู้สึกว่าโอเค เสียงก็ชัดแจ๋วดีนะครับ ก็อย่างก็คือมี ในเซ็ตก็จะมีแบบ ขนแมวนะครับ มาให้ด้วยนะครับไว้ติดตรงนี้ไว้กันลมนะครับ มีไมค์ลาวาเลียมาให้ด้วยนะครับ ก็ผมรู้สึกว่ามันโอเคมันเสียงดีมากๆเลยใช้งานง่ายนะครับ ชาร์จแบตได้ด้วยไม่ต้องพกแบตเสริมหรือว่าไม่ต้องพก USB เสริมก็เสียบในชาร์จในกล่องได้ง่ายๆอย่างนี้ผมโอเค ผมกล่าวว่าเดี๋ยว ไมค์ตัวนี้แหละจะเป็นไมค์ wireless ของผมนะครับที่ผมจะซื้อแทนเจ้า Comica Boom XD นะครับผมไม่ได้เปรียบเทียบว่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับ ผมแค่ชอบตรงที่ว่ามันมีกล่องชาร์จมาให้นะครับ แล้วก็มันพกพาง่ายๆ นั่นเองนะครับ ผมชอบตรงนี้มากๆแล้วก็มันสวยด้วยนะ สวยมากๆเลยนะครับ สีก็จะสีออกเทาเข้มๆนะไม่ถึงกับดำนะครับ จะสีเทาเข้มๆหน่อยนะครับเลยแต่ตัดสินใจเลือกเจ้าตัวนี้แหละเป็นไมค์ wireless ของผมนะครับ ก็ มันก็จะมีข้อดีประมาณนี้แหละครับ ก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของไมค์ wireless ก็เนี่ยมันจะช่วยลบข้อเสียของเจ้าตัวนี้ได้อย่างเช่นตัวนี้เวลาผมพูดใช่ไหมใกล้ๆคอนเดนเซอร์ใกล้ๆเสียงดังเวลาผมเดินห่างๆมันจะเสียงเบาใช่ไหมครับแต่ถ้าไมค์ wireless เนี่ยก็คือผมจะเดินไปไหนเสียงก็จะเหมือนเท่ากันเท่ากันตลอดเวลาเลยผมก็ไมค์ wireless เนี่ยค่อนข้างจำเป็นนะครับคอนเดนเซอร์ก็จำเป็นนะครับ shotgun ก็จำเป็นนะครับจริงๆผมต้องคือถ้าเกิดใครต้องการจะมีไมค์ผมว่าตัวเดียวไม่จบอาจจะต้องมี ให้หลายๆแบบนะครับ เพื่อแต่ละแบบก็จะใช้งานจุดเด่นในการใช้งานที่จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็อย่างตัวนี้ก็จะเหมาะการตั้งโต๊ะอัดไลฟ์ voice over นะครับ shotgun ก็เหมาะการเก็บ ambient เก็บต่างๆอะไรไปนะครับ wireless หลักๆก็คือจะเรื่องของสัมภาษณ์หรือว่าการพูดอะไรอย่างนี้แหละครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง test เสียงให้ดูนะครับ ระหว่างไมค์ wireless นะครับกับไมค์คอนเดนเซอร์หรือว่าไมค์ Blue Yeti ตัวนี้เนี่ยที่อยู่ในห้องเดียวกันนะครับ สถานที่เดิมนะครับ ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ เรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับไมค์ Blue Yeti ตัวนี้เป็น Blue Yeti X นะครับ มันจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าในตัวเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ของมันให้เราเลือกใช้นะครับ ก็เสียงมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันทีเดียว มันจะแตกต่างเรื่องของโทนเสียงนิดนึงนะครับ แต่หลักๆคืออยากให้ฟังเรื่องความคมชัดของเสียงนะครับ ว่ามันคมชัดหรือว่ามันตัด noise ได้หรือเปล่านะครับ wireless หรือว่ามันมีเสียงแอร์อะไรเข้ามาไหมนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก Blue Yeti ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับตะ Dohchor นะครับ วันนี้เราก็จะมา test เสียงไมค์นะครับ ก็ไมค์ตัวที่ผมกำลังพูดอยู่คือ Blue Yeti X นะครับ ยังไงก็ลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าเสียงคมชัดดีไหมนะครับ มีเสียงลม มีเสียงน้อย มีอะไรเสียงอะไรเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ลองฟังกันดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราต่อไปเรามาฟังเสียงจากไมค์Saramonic นะครับ Blink 500 Pro ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นไมค์ wireless นะครับ ก็ลองฟังกันดูนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับตะ Dohchor นะครับ วันนี้แล้วก็เราจะมา test เสียงไมค์นะครับ จากเจ้าตัว Saramonic Blink 500 นะครับ Pro ตัวนี้นะครับ ว่าโอเคเสียงเป็นไงบ้างครับ ชัดไหมเอ่ย มีเสียงน้อย มีเสียงลมอะไรเข้าหรือเปล่าครับ ยังไงก็ลองฟังดูนะครับ แล้วก็ลอง test กันดู ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าเป็นยังไง โอเค
ก็จริงๆวันนี้ผมก็จะไม่ได้มารีวิวอะไรนะผมก็แค่จะมาเล่านะให้ฟังนะจากที่ผมได้ใช้เนี่ยดียังไงแล้วทำไมผมถึงเลือกใช้เจ้าตัวนี้นะครับเป็นไมค์ wireless ของผมแล้วทำไมผมต้องมีไมค์ wireless นะครับก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆคนนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากให้ผม test อะไรเงี้ยเนี่ย จะพยายามลองทำดูนะครับซึ่งเพจผมจริงๆก็จะไม่ได้แบบรีวิวอะไรอยู่แล้วนะถ้าเกิดไปมีเวลาเดี๋ยวผมก็จะลอง test ให้ดูนะครับว่ามันดียังไงนะครับว่าความสามารถสุดๆของมันเนี่ยได้แค่ไหนนะครับก็ยังไงก็ไว้รอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ครับ